ครั้นเมื่อโอรสของพระเจ้าสักการะทั้งหลายออกบวช ตามลำดับของตระกูล แล้วก็เพื่อเป็นบริวารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเจ้ามหานามสักยะผู้เป็นพี่ ตรัสแก่ท่านอนุรุทธว่าพ่อในตระกูลของพวกเรา ใครๆที่จะบวชแล้วก็ไม่มี เธอหรือว่าฉันจะต้องบวช ในพระพุทธศาสนา ทั้งนี้ก็เพราะว่าทุกตระกูลเขาบวชกันหมด ตระกูลขาดตระกูลเราตระกูลเดียวเท่านั้น ท่านเจ้าอนุรุทธจึงได้ถามว่า หม่อมฉันจะเป็นสุขุมารชาติอย่างยิ่ง คนอย่างฉันนี่ ควรจะบวชได้หรือพี่ ฉันเห็นจะไม่ยอมบวชแน่ เพราะว่าการบวชเป็นของหนัก จะเห็นพระที่บวชแล้วเรามีความลำบากกันอยู่มาก เป็นอันว่าท่านเจ้ามหานาม จึงได้ทรงตรัสว่าถ้ากันนั้นเธอเวลาที่เธอจะยังไม่บวชจะไม่บวชแล้วก็เธอจะอยู่ครองเมืองต่อไป เธอก็จงเรียนการงานเสียก่อน เมื่อเธอเรียนการงานภาระฆราวาสที่ต้องครองเรือนแล้วฉันจะบวช ท่านเจ้าอนุรุทธจึงได้ถามว่าการงานนี้เป็นอย่างไรครับ ทีนี้ตามพระบาลีที่กล่าวว่า จริงอยู่เจ้าอนุรุทธย่อมไม่ทราบแม้แต่เหตุที่เกิดขึ้นแห่งอาหาร แล้วก็จะทราบได้ยังไงว่าการงานที่เขาทำกันอย่างนั้นมีอะไรบ้าง เพราะว่าท่านต้องการอะไรมันก็ได้หมด เป็นว่าการงานที่ท่านจะทำมันก็ไม่มี อาหารไม่จะเกิดขึ้นก็ไม่มีตามพระบาลีที่กล่าวว่าในวันหนึ่ง บรรดาเจ้าสักยะสามองค์ด้วยกันคือท่านอนุรุทธ ท่านภัททิยะท่านกิมพิละ นั่งปรึกษากันว่า นี่ชื่อว่าอาหารเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหน บรรดาเจ้าสักยะทั้งหลายทั้งสามองค์นั้น ท่านเจ้ากิมพิละจึงได้ตรัสตอบว่า อาหารไม่เกิดขึ้นในฉาง ทั้งนี้เพราะว่าได้ยินว่าวันหนึ่งท่านเกิมพิละท่านกิมพิละนั้น ได้เห็นข้าวเปลือกที่เขาขนเข้าฉาง เพราะฉะนั้นจึงได้ตรัสว่า อาหารที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเกิดในฉางนะฉันเห็นอย่างนั้น สำหรับท่านภัททิยะ ตอบว่า ก็กล่าวกับท่านกิมพิละนั้นว่าท่านยังไม่ทราบ เพราะว่า เรื่องมันเป็นอย่างนี้ ธรรมดาของอาหารเนี่ยมันเกิดขึ้นในหม้อ ที่ได้กล่าวว่าเกิดขึ้นในฉางนั้นมันไม่ถูก ตามพระบาลีได้กล่าวว่าท่านภัตติยะนั้นเคยเห็นเขาตักอาหารขึ้นมาจากในหม้อ ก็เลยคิดว่าอาหารไม่เกิดในหม้อ นี่เป็นอันว่าไม่มีความเข้าใจกันสำหรับเจ้านรุต จึงกล่าวกับท่านทั้งสองว่านี่ท่านทั้งสองก็ยังไม่เข้าใจ อาหารนั้นมันไม่ได้เกิดในฉางอาหารไม่ได้เกิดในหม้อ อาหารนั้นจริงๆมันเกิดขึ้นในถาดทองคำใบใหญ่ ไอ้ถาดทองคำใบใหญ่ที่กล่าวถึงนี่ก็คือโตก ทองคำ ไอ้ถาดทองคำใบใหญ่ที่อาหารไม่เกิดมันสูงประมาณ1 กัมมาคือใกล้ๆกับศอก ทั้งนี้ตามพระบาลีท่านว่าได้ยินว่าท่านไม่เคยเห็นเขาทำ ข้าวเปลือก ไม่เคยเห็นเขาหุงข้าว ท่านเห็นแต่อาหารที่เขาคดเอามาใส่ไว้ในถาดทองคำแล้วตั้งไว้ข้างหน้าท่านเท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวไปว่า ภัตทั้งหลายอาหารทั้งหลายเหล่านั้นย่อมเกิดขึ้นในถาดนั่นเอง เพราะฉะนั้นบรรดากุลบุตรทั้งหลายจึงมีความไม่เข้าใจ ในเรื่องอาหารทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นผู้มีบุญมากที่ทำมาแล้ว เมื่อไม่รู้แม้แต่ที่เกิดแห่งอาหารอย่างนี้ ท่านจะรู้จักการงานได้อย่างไร ในบาลีท่านวินิจฉัยว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้มีบุญซะจนล้น จนกระทั่งว่าไม่รู้ว่าแม้แต่ข้าวที่จะบริโภคเข้าไปเนี่ยและเสวยเข้าไปมันมาจากไหน เข้าใจว่ามันอยู่ในภาชนะต่างๆตามที่เคยเห็นมาเท่านั้น เพราะนั้นว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่เคยทำการทำงานอย่างอื่นมาเลย เมื่อท่านเจ้าอนุรุตนั้นได้สดับ ความที่จะต้องมีการงานที่ต้องทำ ยิ่งเข้าไปตรัสบอกกับท่าน อะไร เจ้าอนุรุตนั้นได้สดับความที่การงานทั้งหลายที่จะต้อง ที่เจ้าพี่ตรัสบอกโดยในเป็นต้นว่าอนุรุต จงมาเถิด ฉันจะสอนเพื่อการอยู่ครองเรือนแก่เธอ อันผู้อยู่ครองเรือนนั้น จำจะต้องไถนาเสียก่อน เอาละสิ นี่ข้าวไม่ได้เกิดในถาดเสียแล้ว ข้าวดันไปเกิดในนา ท่านอนุรุตก็งง ท่านบอกว่าจะต้องไถนาก่อนไถนาแล้วก็เก็บแล้วก็เกี่ยวว่าอยู่ถึงที่สุดท่านกล่าวว่าจะต้องไถนาก่อนดังนี้ เป็นของที่มีที่สุดไม่ได้ เมื่อไถนาแล้วต้นข้าวขึ้นเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวแล้วก็เอาเข้าช้างเข้าช้างแล้วกินกินแล้วก็ไถไถแล้วก็กิน ว่ากันอย่างนั้นทุกปีมันไม่มีที่สิ้นสุด ท่านกล่าวว่าด้วยความต้องการของผู้ครองเรือน ไม่เอาแล้วท่านบอกอนุรุต เมื่อได้ฟังว่างานมันไม่รู้จักจบ บอกถ้าอย่างนี้แล้วก็หม่อมฉันไม่เอาแล้วพระเจ้าพี่ ฉันไม่ยอมครองเรือนแล้ว ฉันไม่ต้องการคำว่าไม่มี จะต้อง ฉันจะออกไปพร้อมกับโอรสของเจ้าสักยะทั้งห้าคือว่าจะต้องบวชแล้วไม่อยู่แล้วเปิด นี่โทไอ้อยู่เป็นคนนี่มันต้องทำงานนี่มันเหนื่อยสู้อยู่เป็นพระก็ไม่ได้ฉันจะไปบวช เป็นอันว่าได้บอกลาท่านพระมหานามว่าถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันขอบวช กับบรรดาท่านจากท่านสักยะทั้งห้าคือลูกเจ้าด้วยกันห้าองค์ มีท่านพระทิยะเป็นประมุขคือเป็นหัวหน้า เมื่อลาแล้วก็ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่อนุปิยะอัมพวัน ทรงบวชแล้ว แล้วก็มาบวชแล้วพระอนุรุต ก็เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำให้แจ้งในวิชาสาม คือหนึ่งทิพยคุยาน สองปุเพนิวาสานุสติญาณ ทิพยคุยานในเห็นผีเห็นมันดาเห็นสัตว์นรกเห็นสวรรค์ได้ตามชอบใจต้องการจะเห็นใครก็เห็นได้ ปุเพนิวาสานุสติญาณนี่ก็สามารถจะระลึกชาติถอยหลังได้ตามอัธยาศัย แล้วก็อาสวัคยญาณทำอาสวะให้สิ้นไปญาณทั้งสามนี้รวมกันเรียกว่าทิพยเรียกว่าวิชาสาม ท่านทำให้แจ้งถึงวิชาสามโดยลำดับเป็นผู้นั่งบนอาสนะเดียว หมายความนั่งอยู่ตรงไหนก็สามารถจะเล็งแลดูโลกธาตุพันหนึ่ง ได้โดยทิพยคุ ดุจจะผมมาขอผลมะขามป้อมที่บุคคลวางไว้บนฝ่ามือฉะนั้น นี่หมายความว่าทิพยคุยานของท่านแจ่มใสจะรู้โลกไหนก็รู้ได้ เหมือนกับผลมะขามป้อมที่ก็วางไว้ที่มือจะมองดูตรงไหนมันก็เห็นชัด ท่านจึงเปล่งอุทานว่าเราย่อมระลึกได้ซึ่งปุเพนิวาสานุสติญาณ ทั้งนี้เพราะอาศัย บุญญกรรมที่อธิษฐานไว้ในการก่อนและเวลาที่ทำบุญ ขอกล่าวคาถาล้วนๆว่าเราย่อมระลึกได้ซึ่งปุเพนิวาสา และทิพยคุเราก็ชำระแล้ว เราเป็นผู้ได้วิชาสามเป็นผู้มีฤทธิ์ คำสอนของพระพุทธเจ้าอันเราได้กระทำแล้ว เวลานี้เป็นอรหันต์บวชปุ๊บเดียวเป็นพระอรหันต์เลย เพราะอธิษฐานบารมีและบุญที่ทำแล้วได้ดี นี่เป็นอันว่ากิจของท่านพระอนุรุทธตามประวัติก็จบลงแค่นี้ แต่ก็ต้องยังไม่จบก่อนเพราะบุญที่สืบเนื่องกันมามีอยู่ ว่าท่านอนุรุทธนี่ แทนที่จะทำบุญมาแต่ผู้เดียว ก็ยังมีท่านสุมาณะเศรษฐี คอยโมทนาบุญด้วย บุญของบุคคลผู้ทำเนื่องถึงกันก็ต้องเนื่องถึงกันกันในชาติสุดท้ายคือความเป็นอรหันต์เหมือนกัน ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทรับฟังต่อไป ว่าการโมทนาบุญที่บุคคลอื่นทำแล้วโดยดีจะมีผลเป็นประการใด เพราะนั้นว่าเมื่อท่านพิจารณาดูว่าเราทำกรรมอะไรหนอ จึงได้สมบัตินี้ เมื่อได้ทราบโดยอำนาจทิพยคุยานว่าเราได้ตั้งความปรารถนาไว้แล้วแทบบาทมูลขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระนามว่าพระปทุมุตตระ และก็ทราบต่อไปว่าการท่องเที่ยวอยู่ในสงสาร ในการอื่นโน้น ได้อาศัยท่านสุมาณะเศรษฐีในกรุงพาราณสีเลี้ยงชีพ เป็นผู้ชื่อว่าเวลานั้นเราชื่อว่าอนาภาระดังนี้แล้วจึงกล่าวว่า ตอนนี้ท่านแต่งวาจาเป็นคาถารำพึง ว่าในการก่อนเราเป็นผู้ชื่อว่าอนาภาระ เป็นคนเข็นใจ ขนหญ้า ของท่านสมณะเศรษฐี ได้ถวายบิณฑบาตแก่พระปัจเจกพุทธเจ้ามีนามว่าอุปริฏฐปัจเจกพุทธะปัจเจกพุทธะเป็นผู้มียศ ตอนนี้ตามบาลีท่านกล่าวว่าถ้านึกถึงสหายเก่า ในครั้งนั้นท่านได้มีความปริมิตกว่า เวลานี้สุมาณะเศรษฐีผู้เป็นสหายของเรา จึงได้ให้สหาบนะแก่เรารับเอาส่วนบุญจากบิณฑบาตที่เรา ถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระอุปริฏฐะ ในการครั้งนั้น เวลานี้เธอเกิดอยู่ที่ไหน นี่บุญที่ทำเนื่องกันบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นเครื่องจูงใจให้นึกถึงกันอย่างนี้ นี่คนเราที่เกิดมาในเวลานี้ที่เคยร่วมบุญบารมีสร้างความดีอยู่ในการก่อน เราก็เห็นหน้ากันเข้ากันนึกจะรักกัน บางทีพอได้ยินชื่อก็นึกรักกันพอใจกันอยากจะเห็นกันอยากจะคบหาสมาคมกัน ทำความดีทำความเด่นอะไรก็อยากจะทำด้วยกันเป็นหมู่เป็นคณะ ก็เพราะอาศัยว่าเคยได้บำเพ็ญบารมีสร้างความดีร่วมกันมานี่เป็นความเห็นของอาตมา แล้วก็ความเห็นนี้ก็เป็นความเห็นที่ได้มาจากพระสูตรนี้ เห็นว่าพระอนุรุตน่ะท่านได้ดีแล้วก็เป็นนึกถอยหลังไปว่าแม้เพื่อนเราอยู่ที่ไหนนะ คนนี้เคยสงเคราะห์อนุเคราะห์เราติดตามเขา เวลานั้นตามพระบาลีได้กล่าวว่าทีนั้นท่านได้ไล่เห็นท่านเศรษฐีนั้นว่า บ้านชื่อว่า มุนดะนิคม มีอยู่ในเชิงเขาใกล้ดง ไฟไหม้ ไอ้ดงไฟไหม้อ๋อดงไฟไหม้ไม่ใช่ดงไฟไหม้ ใกล้อยู่ดงไฟไหม้อุบาสกคนหนึ่งชื่อว่ามหาสุมุนทะ ในมุตตกะนิคมนั้นมีบุตรอยู่สองคน คือชื่อว่าอีตามหามุนดะนี่แกมีลูกชายสองคน คนหนึ่งชื่อว่ามหาสุมาณะ อีกคนหนึ่งชื่อว่าจุลสุมาณะ ก็เลยในจำนวนบุตรสองคนนั้นสุมาณะเศรษฐีเกิดเป็นจุลสุมาณะ ไอ้จุลนี่แปลว่าเล็กกันมั้งมหาแปลว่าใหญ่ เป็นนั้นลูกชายแกชื่อว่าสุมาณะไอ้สุมาณะนี่เขาแปลว่าใจดี เป็นคนใจดีชื่อว่าใจดีสองคนไม่ใช่ใจร้ายคนหนึ่งเป็นพี่ใหญ่กว่าที่เจอให้ชื่อว่ามหาสุมาณะ คือสมณะที่เป็นใหญ่ น้องชายเจนให้ชื่อว่าสุวรรณะเล็กคือจุลสุวรรณะ ก็ในครั้งนั้น ท่านได้เห็นแล้วก็ท่านได้คิดว่าเมื่อเราไปที่นั่น อุปการะจะมีหรือไม่มีนี่บรรดาท่านที่ได้ทิพยคุยานนี่ ท่านมีญาณวิเศษสามารถจะทราบว่าถ้าไปที่นั้นจะมีประโยชน์หรือไม่ แต่ความจริงพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ไม่ค่อยขยันนักในการใช้ญาณเพราะว่าจิตท่านมีความสุข บางทีท่านไปไหนท่านก็ไม่ใช้เช่นกัน อย่างพระมหากัสสปกับนางราชาเทวธิดา พระมหากัสสปก็น่าจะใช้ญาณว่าใครนะมาจัดสถานที่จัดน้ำใช้น้ำฉัน แต่ว่าท่านก็ไม่ทำอย่างนั้น ท่านปล่อยเสียจนทั้งวันที่สามจับได้ว่านางมาทำการปัดกวาดสถานที่ของท่าน เรื่องนี้ปรากฏในเรื่องราชาเทวธิดา แล้วก็หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทก็คงได้รับฟังแล้ว ถ้ายังไม่ฟังก็หาเทปฟังได้ นี่เมื่อท่านใคร่ครวญอยู่ก็ได้เห็นเหตุนี้ว่าเมื่อเราไปที่นั่น จุลสุวรรณะเวลานี้อายุได้7 ปี ถ้าจะออกบวช ถ้าเราไปแล้วก็เขาจะมีความเลื่อมใสเด็กน้อยเนี่ยจะเป็นเณร จะออกบวช แล้วก็จะบรรลุพระอรหันต์ในเวลาที่ปลงผมเสร็จนั่นเอง นี่ ท่านที่ได้ทิพยคุยานจริงๆแจ่มใสท่านก็รู้เหมือนกัน ว่าเขาจะได้อะไร ถ้าจะถามว่าเวลานี้พระทั้งหลายเขารู้ไหมล่ะถ้าเป็นพระอรหันต์ได้วิชาสาม ก็ต้องตอบว่าท่านรู้ หากว่าถามว่าท่านรู้แล้วท่านพูดไหม ถ้าไม่มีความสำคัญท่านไม่พูด จะพูดไปเพื่อประโยชน์อะไรพูดแล้วเขาไม่เชื่อมันก็เดือดร้อน ถ้าจะพูดก็ต้องมีประโยชน์จึงจะพูด จะถามว่าใครเป็นอรหันต์บ้าง ตอนนี้เห็นท่าจะไม่ตอบแล้ว เดินไปคลำคลำเอาก็แล้วกัน องค์ไหนเป็นพระอรหันต์องค์นั้นท่านก็เป็นแต่จะไปถามท่านนั้นไม่มีใครเขาบอก แต่ถามว่าจะสังเกตได้ยังไงก็บอกว่าตอบไม่ได้อีกนั่นแหละเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะพูด ตอบอย่างนี้ดีกว่าเพราะเวลานี้อาตมายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ เวลานี้อาตมาเป็นพระกังหัน พอหมุนไปหมุนมาหมุนจนสายตัวเกือบจะขาด มันเหนื่อยแสนที่จะเหนื่อยแต่ก็เต็มใจเหนื่อยเพราะส่วนใดที่เป็นสาธารณประโยชน์พร้อมที่จะทำแต่เมื่อไม่ทำแต่เฉพาะในเขตของพุทธศาสนาเท่านั้นแม้แต่โลกีวิสัยที่เป็นปัจจัยให้ชาวโลกมีความสุข ถ้าสิ่งนั้นไม่เกินความสามารถก็พร้อมจะทำเมื่อทำงานมากๆอย่างนี้จะเป็นพระอรหันต์ได้ยังไง ที่เขาไม่จะโฆษณาการตามหนังสือต่างๆว่าเป็นพระอรหันต์ท่านผู้อ่านท่านผู้ฟัง ฟังอาตมาไปเสียบ้าง แต่ฟังชาวบ้านเขาพูดแล้วก็เชื่อไอ้เจ้าของเองพูดไม่เชื่อแล้วก็เหลือที่จะ แก้ไขแล้วก็ปล่อยกันไป อยากจะคลั่งจะคลายจะเพ้อจะฝันแล้วก็ว่าไปตามอัธยาศัยเอานี่ไปว่าใครวะเนี่ย พระนี่ยุ่งจัง ไม่พูดเรื่องอะไรเป็นอันว่าท่านทราบแล้วว่ามาไปถึงนี่จะบวชแล้วก็จะบรรลุอรหันต์เมื่อเวลาที่ปลงผมเสร็จ นี่เป็นวิสัยของพระอรหันต์ที่ได้วิชาสามหรือปัญญาหกหรือปริสัมภิทาญาณ แต่สำหรับท่านที่เป็นสุขามิสุขาวิปัสสโก มีพระบางท่านมาบอกว่า ท่านเป็นอรหันต์แล้วแต่คนอื่นเป็นอรหันต์ท่านไม่รู้ นี่ก็ซวยเต็มทีที่แบบนี้ทำไมล่ะเขาเป็นอรหันต์แล้วทำไมเขาจะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นอรหันต์ ก็คนที่มีความรู้คนกินเหล้า ถ้าคนอื่นเขากินเหล้าคุยกับเราคำสองคำเราก็รู้ว่าคอเหล้าเหมือนกัน ทำไมท่านเป็นอรหันต์แล้วจึงจะไม่รู้ว่าท่านเป็นอรหันต์ก็แสดงว่าท่านผู้นั้นเกาะตำราติดแต่แกะตำราไม่ออก ได้แต่เกาะตำราไม่รู้จักแกะตำรานี่ย่องเข้ามาถามถึงวัดเลยนะ มีพระหลายท่าน มาแสดงความเห็นถึงวัด แต่อาตมาเองก็ขอถือกฎเกณฑ์ในพระไตรปิฎกเป็นสำคัญ เมื่อคนได้คุณธรรมชั้นไหนย่อมรู้ในบุคคลอื่นว่าได้คุณธรรมชั้นนั้น ถ้าคุณธรรมที่เขาได้สูงกว่าเราเราไม่รู้นี่เป็นเรื่องปกติ ทั้งนี้ถามท่านว่าใครเคยได้ทุติยฌานบ้างท่านบอกว่าตอบไม่ได้มันเรื่องอะไรจะตอบไม่ได้ ในเมื่อเราอยู่ในหมู่คณะเดียวกัน มันตอบกันได้ในบุคคลผู้สงสัย เอาจะวินิจฉัยไปมันเปลืองเวลาการฟัง หลังจากนั้นแล้วท่านก็และท่านนั่นเองท่านเห็นแล้วเมื่อพระมหานุรุตทราบว่าท่านสุวรรณะ จุลสุวรรณะ7 ปี อายุได้7 ขวบ เมื่อไปแล้วท่านจะบวชเณรติดตามมา ขณะที่จะบวชเณรเอามีดโกนจดศีรษะโกนหัวเสร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านเห็นแล้วอย่างนี้ เอาตามพระบาลีนะสำนวนขัดหน่อย ในเมื่อภายในการฤดูฝนที่จะเข้ามา ก็หมายความว่าไอ้ฤดูฝนนี่มันจะเข้าพรรษา ท่านจึงได้เหาะไปในอากาศ ไปลงที่ประตูบ้าน ส่วนพระมหามุนดะอุบาสก ก็เป็นคู่คุ้นเคยกับพระมหาเถระมาในการก่อนเหมือนกัน หมายความว่าในสมัยที่ท่านบรรลุท่านยังไม่บวช ท่านพ่อของเด็กนี้ก็ชอบพอกันมาก่อน เมื่อเขาเห็นท่านมหาเถระครองจีวร ในเวลาบิณฑบาต ที่นี่กล่าว กับมหาสุวรรณะผู้เป็นบุตรว่าพ่อ พระผู้เป็นเจ้าอนุรุทธเถระของเรามาแล้ว เจ้าจงไปรับบาตรของท่าน ให้ทันเวลาที่ใครๆคนอื่นจะยังไม่รับบาตรของท่านไป นี่หมายความว่ารีบไปรับบาตรมานะประเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยเขาจะแย่งเอาบาตรไปเสียก่อน เราจะถวายทานกับท่าน แล้วก็บอกพ่อจะให้เขาบวชนะไว้ที่นี่นะรีบไปรับบาตรท่านมา ท่านมหาสุวรรณะแล้วก็ได้ทำอย่างนั้นแล้วอุบาสกก็ถวาย พระเถระในเรือน หมายความถวายภัตตาหารในเรือนนั่นเอง เวลาถวายก็ถวายด้วยความเคารพ รับปริญญา เพื่อต้องการให้ท่านอยู่จำพรรษา นี่หมายความเวลาฉันก็ถามว่าเวลานี้เป็นฤดูฝนท่านจะจำพรรษาที่ไหน ถ้าว่านุรุตเห็นจะตอบว่านี่เดาๆเอาแต่มาเดา เวลานี้การพรรษาเข้ามาถึงก็อยากจะจำพรรษาแถวนี้ ถ้าเจ้าของบ้านบอกว่าดีแล้วก็รับถ้าอย่างนั้นพระคุณเจ้าจงจำพรรษาที่นี่ การจำพรรษาในสมัยพระพุทธเจ้าไม่ต้องถือว่าเป็นวัดเป็นสำคัญ จะจำพรรษาที่วัดก็ได้ที่ป่าชัดก็ได้ที่ป่าช้าก็ได้ที่เรือนว่างก็ได้ ในตุ่มก็ได้ในโพรงไม้ก็ได้ที่บ้านเพื่อนก็ได้ เพราะเวลานั้นวัดยังหาได้ยากตามพระวินัยท่านตรัสไว้อย่างนั้น อย่างนั้นเมื่อเขารับปริญญาคือให้สัญญาอนุญาตว่าจำพรรษาที่นี่ได้ท่านก็จำพรรษาที่นั่นท่านรับนิมนต์ เวลานั้นท่านวาสกได้ปฏิบัติพระเถระนั้นโดยตลอดไตรมาสคือ3 เดือน เป็นเสมือนว่าปฏิบัติอยู่วันเดียวคือไอ้ความปลื้มปีติแม้เวลา3 เดือนผ่านไปนี่ มันเป็นเวลาที่นานพอดูแต่อาศัยธรรมปีติเกิดขึ้นความเบื่อความหน่ายไม่มีมีแต่ความปลาบปลื้มเหมือนกับวันเดียวเท่านั้น นี้ในวันที่เป็นวันมหาปวารณาคือวันออกพรรษา ยังได้นำผ้าไตรจีวรและอาหารและวัตถุมีน้ำอ้อยน้ำมัน แล้วก็สารไปต้นมาแล้ว วางไว้ใกล้เท้าของพระเถระกราบเรียนว่าขอพระผู้เป็นเจ้าจงรับเถิดพระเจ้าค่ะ พระเถระได้กล่าวกับท่านมหาเศรษฐีหรือว่าวาสกว่าท่านอย่าเลยวาสก ความต้องการด้วยวัตถุอย่างนี้ไม่มีสำหรับเรา ท่านอุบาสกจึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญ นี่ชื่อว่าวัสสา วาสิกกลาภะ แหมว่าซะยุ่งจะแปลมันชัดๆเนี่ยก็ไม่ได้ประคุณเนี่ย คือลาภอันเกิดขึ้นแก่ผู้อยู่จำพรรษาขอพระผู้เป็นเจ้าจงรับวัตถุนั้นไปเถิดครับ พระเถระกล่าวว่าช่างเถิดอุบาสกฉันไม่ต้องการ เรื่องวัตถุนี้ต้องการเอาไปทำไมกัน พระอุบาสกนี้กล่าวว่าท่านย่อมไม่รับเพื่ออะไรขอรับ พระเถระคือพระอนุรุตก็กล่าวว่า แม้สมณเณรผู้เป็นกัปปิยการกคือผู้ปฏิบัติสำหรับเรา ในสำนักของฉันไม่มี ความจริงท่านจะเล่นลูกชายคนเล็กเพราะรู้ผลว่าลูกชายคนเล็กจะเป็นอรหันต์ เพราะเป็นเพื่อนกันมาในการก่อนจึงได้ออกอุบายไม่รับของ แต่ความจริงไอ้เรื่องของเนี่ยพระอรหันต์ก็อย่างนั้นแหละ ถ้าเห็นว่าไม่ได้ไปทำประโยชน์ที่ไหนท่านก็เฉยๆเห็นว่าของสิ่งนั้นพอจะเป็นประโยชน์ส่วนสาธารณประโยชน์ได้ท่านก็รับแล้วก็เต็มใจรับ แต่นี่ท่านเป็นพระอรหันต์ในป่าไม่ทราบว่าจะแบกเข้าสุขสารไปไหน เพียงบิณฑบาตได้วันหนึ่งวันหนึ่งและบุญญาธิการของพระอนุรุตก็มีมาก คำว่าไม่มีย่อมไม่ปรากฏแก่ท่านฉะนั้นท่านไปที่ไหนก็ตาม เรื่องคำว่าไม่มีในอาหารก็ย่อมไม่มีจึงไม่มีความลำบาก ท่านไม่ต้องการเพราะขัดศรัทธาแต่ถ้าว่ามีความประสงค์ยิ่งไปกว่านั้นคือต้องการให้ลูกชายคนเล็กของท่านอุบาสกเป็นอรหันต์ ซึ่งมีคุณค่าสูงกว่า จึงไม่รับ ที่ทั้งนี้เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าใจ ท่านอุบาสกจึงกราบเรียนว่าท่านผู้เจริญถ้าอย่างนั้น มหาสุวรรณะผู้เป็นบุตรชายคนใหญ่ของผมจักเป็นสมณเณร พระเถระจึงได้กล่าวว่าอุบาสกความต้องการด้วยมหาสุวรรณะของฉันไม่มีเลือกซะด้วยเณรใหญ่ไม่เอาจะเอาเณรเล็ก <coughs> ท่านอุบาสกได้กราบเรียนว่าถ้าเช่นนั้นท่านผู้เจริญ เมื่อมีความต้องการอย่างนั้นครับผมก็จะถวาย จะให้เจ้าจูรสมณะบุตรชายของเล็กไปบวชอยู่กับท่านเป็นสมณเณร พระเถระรับว่าดีละ แล้วก็ให้จูรสมณะบวชจูรสมณะนั้นเมื่อ เวลาบวชก็บรรลุอรหันต์ในเวลาที่ปลงผมเสร็จนั่นเอง ความจริงเรื่องนี้ก็น่าจะจบกิจกันเสียที ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าถ้าจะเล่ากันไปเรื่องราวภายหลังมันก็มากซึ่งไม่เนื่องกับบุคคลที่ทำบุญร่วมกัน ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเมื่อฟังเรื่องนี้แล้ว ก็ได้โปรดรับทราบ ว่าพระอนุเถระมีทิพยคุยานเพราะอธิษฐานบารมี มีคำว่ามีผลดีเนื่องจากการอธิษฐานว่าคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้า ในสมัย